ปากกาเมื่อปิ่งด้วย สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้านดำครับ
มามามาค่ะมาติดปากกาลองเบิ้งจะได้ปิ้งปะ
ดึงมันแล้ว คุบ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 อุ้ย
ตัวแรกพี่น้อง
ตัวแรก
ตัวแรกแหกมันกันเลยค่ะอุ้ยตัวใหญ่เติบอยู่ที่น่ะบำเนาะ
ใหญ่อยู่
อืม มองยุกับสันเหลี่ยมคืนเหลี่ยมคืนมันผู้นั้นผู้นี้มาอันนี้ก็
ชิดเบ็ด
ซีดเบ็ดอ่ะ
เอาพลาดไปแล้วตัวแรก
แรกพลาดเนาะ
ลงตอดรถนี่
มันแดดบดอีกนะว่าหันแดดมันกินดีๆนะ
เดี๋ยวมันถือแดดบดบด ตอด
ดึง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  อืมปลาซิวดิเนี่ยยุ่มกันสุด
มันเป็นคิวแล้วมันเป็นคิว
โอ้คือน้องของพอดีไปแล้วแล้ว
พวกไก่โพดบุญละ ฟิตป่ะพี่ มานะมา หืมโอ้
นี่จะปากกาอยู่ มีทุกรอบอยู่ค่ะ เอาถังมานี่ด้วย
ดึงหลอน
กุ้งเละ
ปอมต่อดีดีครับจุน
รอดี
มา ดึง
กุ้งมันว่าสดแพ้ป่าพี่น้อง อืม สาม ปากกานะค่ะปลากาหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบเนาะเออ แต่ว่าซุมนีเพิ่นก็เริ่มรู้จักปลากาแล้วล่ะ มองอื่นมองพื้นที่อื่นเพิ่นก็ตึกกันเนาะ
แม่นครับ
ติดกัน
ลงไปตอดเลยนี่ ดึง อืม
ลงไปมันกินรถค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้แม่ไงเนี่ย ปลากากันแม่ไงก็ตกโลละร้อยอยู่ค่ะ มันใส่หน่อยไปกับไปเฮ็ดปลาแดกละมันแซ่บ
อือหือ ดึงอืมตอดดีครับที่นี่
จะได้ปลาซิวหนีกัน เป็นเงี้ยกุ้งสดค่ะพี่น้องกุ้งต้องโตง่ายๆสดๆเนาะ
ดึงละดึงละ
มาละ ปลาเค็ง ปั๊ม ตัวนี้หน่อยแล้วก็ปล่อย ตัวนี้หน่อยเขาปล่อย นั่น เดี๋ยวไปดู
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
แล้วก็เป็นปากกานี่แบบนี้ อืม
โอ้ตรงนี้โอ้
อืมคือดักคือดัก
มัน
อืมคุณอ่ะรู้พี่น้อง ดักเสย
โอ้ได้เสยเนาะยี่ห้อ
อืม
ฮ่ามันอ่ะมันดักอ่ะ
ดักอูรูอยู่
จะป่วยบ้างเลยอ่ะ
ฮะ อะเนี่ยปากกามันนี่ตรงน้ำอีกจุ๊บไหม
อืม พี่น้อง โอ้บ่ำสะเพาะแมนมันเกินเลิกกัน
มาเดินออกแล้ว
เด้งที่ไหนอยู่นี่นะ
เดี๋ยวดึง เออ
<laughs> ไล่ซอยเนี่ยเด้อพี่น้องจะเต็มละ
อืม มันเป็นน้ำดวงมาเก็บไหม
เอาตะกั่วอีกบ่า
มีบ้าตะกร้า
เด้เอาย่น ดวงนั่นก่อน
บอลลงไปแล้ว
บอกว่ากัดแบงเครื่องสนามมีดเออมีดมาอยู่ดิ
น้องแมวอยู่นี่กันนะ
เนี่ยเราตัดเครื่องเลยถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว มาทันถึงอีกแล้ว
ต้องมีแง่เนาะ
อืมมีแง่
เอามีดแงะแล้วก็ตัดเครื่อง
แล้วจะเอาก้อนเดียวมันแบบแบ่งเป็นเครื่องนึงน่ะ
เอาถึงแล้วอู้หลุด
มันก็ซ้ำเก้าตัวสาว
ดึงดึงอู้ตกน้ำอีก
อุ้ย อืม
ตาคนพี่เด้อ
อือฮึ
โอ้ตกน้ำนี่
ตัวงามอยู่น้องนึงนี่เนาะ
ถ้าเป็นซิใส่ผู้ได้กินดีดีแต่ว่า ตัวน้อยๆสั่น
ไผ
คือบาทที่ยัง
บ้านโน้นตั้งโอ
เออดึง
ผู้ใดกัน อ้ายบ่ได้กินตัวเนี่ย
ไปยัง
โอ้กินอยู่
กิน
กินโคง <laughs> พอดีปิ้งอยู่พี่น้อง
ละเบิ่งเด้อดวงไปจะมันเด้อ
คนแย่งนะ สงสัยต้องมีคนใดคนหนึ่งตกน้ำ เอาเบเจ้าคือสั่นแท้
วันนี้มันขาว
บางทีมันก็ลอยแอบเงียบแอบกินเงียบ
เลยมอง
สิบ่ได้ไปหาหม่องไม้ติดเบ็ดก่อนบ่เนาะ
โอ้ยล้านน่ะจมไปทางไหนไปกินของเติมมาเลย
ตัวของฉันอีกแล้ว
ว่ามันจมอีหลีเนี่ยฉันก็เลยฉันดึงก้อน
เอาพร้อมเป็นเป็นอีกแล้ว
ไปกินของอีเซิมมาเนี่ย
เนาะ ถึงอยู่
ในในช่วงฤดูนี้เนี่ยทุเรียน
ไปดึงโอ
ตัวใหญ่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 
้
ตัวของฉันเนี่ยนะ
โอ้ตกน้ำได้ปะ
ฟองเดียวเนี่ยพี่น้องกินเอากินเอา
มันเหลืออยู่แก
โอ้มาเร็วแท้
โอ้ฝ่ามึงไตฝ่ามึงไต
มาเร็วแท้มาเร็วแท้
ดึงดึง
เอาบัดเนี่ย
โอ้
มาแล้ว
ป่านี้ป่ะเนี่ย
เยอะเพิ่งเยอะเพิ่ง
มันรู้เรื่องแต่ว่าที่เนี่ย
โอ้ยถือ
พาจูบกัน
แต่ว่าที่เนี่ยดึงจุดๆไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หลีปอดพุ่นเนาะ ของเธอสูงพุ่น
ตั้งไหน
อืม
มันค้าอย่างไรนะ
แดงก็ลงก็ลงไปนะ เอาขโมย
เอาเมียเอาเมีย
โอ้
อืม เนี่ยแหละ
ความเรามันหนักกดว่ามันกินอืม
ว่ามันหนักซื้อกดว่า
เดี๋ยวจะเอาให้ท่าน
นั่น <laughs> ถืออยู่ถืออยู่ เขากินมือโอ้โหมันต้องถือคุณนะทั้งนั้นเนาะ
ไปเค้งบ่
มันอีสุ
เอาไว้โลด
เอาไว้คู่ก่อน
พูดพูดพูดขึ้นโคกขึ้นโคกบหลุดบหลุด
เจ๊ อืม ใส่ไปรถเสียสองตัวลองกินไหม
ไปก่อนนะ สองตัวแล้วทอกันมดมือเนี่ยเนาะ มันตาหมวยไงอยู่ หมวย
ไว้ทีนึงอยากถ่ายคลิปปลากินเบ็ดล่ะ
ตัวใหญ่ หนักตึงอืมอืม
ตีมันได้ละ
นี่ เอ้ยก่อนน้อยเดียว
ตัวหนึ่ง
เบ็ดมันต้องมาหมด ไว้หน่อย
นี่ใส่
มื่อนี้ไรคอยกว่า
ยังหอดซื้อน้ำบ่
ดวงนั้นต้องมาดอกเว้ย เบ็ดดวงนั้นมันต้องมาดอก จะไป
นั่นไง
มันขึ้นมาน้ำน้ำ มีเบิดน้ำถนนนี่ต้นเขาว่า
ฉันจะบอกเคยมาหาทายนะถึงว่า มันกินรถนะเอาหลงนะ
ถือ ถือรถ
เบิ่งขอสิว่าป้องนี่ตามหาปากกาใหญ่ดิเดี๋ยวพี่น้องผลกับแห้งสิมา สะดุ้งจากน้อยค่อยสิถือ โอ้ยขาเกลือนี่ครับ
ตอนแล้วตอนแล้ว
มึงรู้ป่ะเนี่ยมันยามอยู่นะ
โอ้
ของนี่ของอีสานมาหาเจ้าเด้อ
บัดยามอยู่ว่าที่โสสาวห่วยนี่ รู้ป่ะเนี่ย แต่ว่าล่ะกินตะโดนล่ะแม่นอีหลีบัม เอาได้ปลาเค็งก็เอาปลาเค็งตัวนั้นพี่น้องเนาะดีกว่าปลาเก็บแต้ม ปลาเค็งก็ได้ปลาแดกคือเก้าตัว ติดร้อยตัวก็ได้ปลาแดกเป็นกระปุกอยู่ดินี่
ต้องไปตรวจแล้วมองเพิ่นมี ติดละ
แม่นละ โอ้ยพี่น้องจะเสริมมาเก็บแต้มดอกเดียว
ติดปลาเสาทงอันยุคกลาง
ข่อยได้แต่ปลาเข็งหมูไอ้กินดีกระรอกกระเดือ
ต่อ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 ไป
อืม
น้ำขางทางกับน้ำแกงท่วม
แกงถ่วมหามาพักผ่อนหย่อนใจค่ะพี่น้อง
ท่วมแล้วไปเข่ง
หาอยู่หากิน
ไปเข่งสวบแล้วไงนี่
ปลาเข็งไม่ได้จมเนี่ย
อืม
อืมอย่าง
ไปยัง
บัดจมบ่กิน ประคับของคัก ติดแล้วเนี่ยแบบเนี่ยนาน
เข่งไงเข่งไง
เข็งบ่
เข่งดึกกะเข่งไง
โอ้ปลาเข็งไง ปลาเข็งไงพี่น้อง
อืม
ปากกันดู ห้วย
เอาก่อนเอาปลาก่อน
ปลาเข็งไงมวย พูดหน่ะพี่น้อง เพื่อนรุ่นนี้หมดเนาะ นี่ปลาเด็กกับแซ่บปลาเด็กปลาเข็งปลาเด็กปลาก้าเนี่ย หนัว
บอลมาหลายแล้วมึงนี่
เอาแต่กลัวเสียแต่พอเมน โอ้พุ่น นิดนึง มันเลี่ยนได้ตัวไหน อีกละ
ถอยแล้วถอยแล้ว ต่อดีอยู่นี่ ดิบดิบ
อืม เงียบเงียบ
อย่างตกน้ำต้น
ปากกาอีกแล้วตกน้ำอีกแล้ว มันสีเถียงบ่ได้
ต้นขา
ปากกาลิ้นตัวที่สองหลุด ปลาเข็งอยู่อยู่ อืมกาปะเนี่ย
กากา
อยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ยอยู่ พี่น้องเห็นปะล่ะ
เห็นอยู่เถอะหมานอยู่ หลุดสองละ
รุดสองปากกา กันปลาเข็งใหญ่ก็ดีคือกันพี่น้อง ไม่ได้ยุ้ยปลาเข็งใหญ่ก็ได้ ปลาเข็งน้อยพอจะมาซื้อเส้นตัวละบาท ใส่เบ็ด เมื่อวานนี้ได้ฮอนลอยปะบุยังไม่ได้นับไอ้เพิ่นยุดตาย
ดึงนี่ดี
อืม อื
อืม
ม
จริงนี่
อืมเอาจุลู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 อยู่อยู่พี่น้อง
ดึงเนี่ย จูลู
<laughs> โอ้ปากกามาดีเลยเด้อบัดนี้เด้อ ปากกามาดีแล้วจ้า
คาเริ่มเข้าแล้ว
มวยดึกดีดี ทำมาหลุดได้หลายละ คุณนายนี่นะ มาตลอดเลย <laughs> มาลอกกินกุ้งตัวนี้เอาอีกผู้ดิ นั่นนั่นนั่นมาอีกแล้ว
มันถือแล้วป่ะถือแล้วเด้
นั่น ตลอดว้าวโอ้เม่นแท้เข้าในกระตาพอดีค่ะ
โอ้เขาก็ดี ตายละ เม็ด
ไม่ได้ยกสะดุ้งดอก ไปเบิ้งผลงานไปตึกไปเบิ้งอยี่หม่องตึกสะดุ้งค่ะ
ครับ
พี่น้องเบิ้งผลงานกันเพราะว่าสิเอาใส่กระตาขังไว้กันหน่อยนึง มันต้องแยกกัน กับปลาเนี่ยก็ อืมมันตายแล้วตัวนี้
อากาศตายแล้ว
อืม พูดนะพี่น้อง
ตายแล้ว
อันนี้คือปลาเนี่ยก็ปลาซิดเบส อันนึงปลากระดุ้ง ปลาขาวออกกันไปนึง อืม ก็ต้องกินย้อนละเธอ มาตัวมันก็กินเลิกเนาะพุ่นนะโอ้ตาย ตายอยู่เพราะเป็นอย่างซุ้มน้อยๆนี่เขาจะมาไปเฮ็ดประเดกมือตายก็ตายโลด ปากกาค่ะ อืม
มันเยอะ
งานมานมานพี่น้องผลผลงานนะ
ปลาซีเบ็ด
มีปลาซิดเบ็ดกับเฟียาต้องอีกคนนี้มันเป็นตะสิดหนีอยู่นี่ สะดุ้งเขาพึ่งเขาจักโตตัวเดียวนึงปากกาน่ะเนาะแบบเนาะ เขาโตของสาวมวยหันละ
อ่ามาครับ
พี่น้องปลาซิดเบ็ดเขากับพอได้ปิ้งอยู่เด้อค่ะเป็นปลากาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจละกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะค่ะสวัสดีค่ะ
น้องสวัสดีครับ
เชื่อมากพี่น้องนะคะ